สำบายดีพี่น้อง แม่ติ่งพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งวาสนาคุณวาสนาก่อนพี่น้อง ว่าอยู่จั่งใดมาฮอดเมื่อคืนนี้พาพี่น้องเบิ่งจ๊ะเอ๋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 แบ่แบ่พี่น้องอยู่จั่งใดน้อมาฮอดบ้านฮอดซอง มาฮอดบ้านอีหลาแล้วพี่น้อง วาสนาคุณวาสนาพุ่นนอนยำเขียวเอียงอยู่พุ่นพี่น้องเป็นจั่งใดอีหล่า วาสนาโอ้ยเพิ่นมีความสุขแล้วพี่น้อง นอนยำเขียวเอียงอยู่พุ่นผู้เฒ่าเพิ่นว่าคันงัวอยู่ดีมีแรงสินอนยำเขียวเอียงอยู่นี่เด้พี่น้องเพิ่นมีความสุขแล้วได้มาอยู่นำอีหล่าบาดนี้ฝนก็รินเด้พี่น้องเอาอยู่นี่เด้อได้มาอยู่หม้องซุ่มหม้องเย็นแล้วบัดนี้หญ้ายูก็บ่อึดแล้วเฟียงก็บ่อึดแล้วพู้นน่ะเฟียงเต็มเลยบ่อึดหญ้ากินแล้วนอนยำเขียวเอียงอยู่พี่น้องสบายใจแล้วเล่าบัดนี้ได้มาหาเจ้าของแล้ว ได้มาอยู่หม่องเพิ่นเลี้ยงเพิ่นเกียมีความสุขแล้วบัดนี้ มาหาเจ้าของเพิ่นอีหลีแล้วบัดนี้ เสียงเพลงมาแต่ไสน้อเนาะ เป็นใดพี่น้อง มีความสุขแล้วพี่น้องสำบายใจไปบ่น้อบัดนี้น้อ พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นคิดนำวาสนา อยู่โตนนางนางบ่อยากขึ้นรถ นางย้านซื่อๆดอกพี่น้อง นางย้าน นางย้านนางเจ็บนางย้านเขาเจ้าเอาไปฆ่าเนาะ คือเฮานี่ล่ะความคิด ย้านเขาเอาไปฆ่าไปแกล้ง ย้านเจ็บย้านตายไปซะแล้วพี่น้องเอ้ย <coughs> บ่อยากขึ้นฮอดรถหมู่วานนี่ เป็นตาลิโตน จั่งใดจั่งคุบเข่า คุบเข่าลงเลยพี่น้องเอ้ย วานนี่ วันนี้เพิ่นมีความสุขแล้ว ได้มาอยู่หม้อง ได้มาหาเจ้าของอีหลีแล้วได้มาหาผู้มีบุญมีวาสนาแล้วมาหาอีหลาแล้วพี่น้อง สำบายใจแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ก็ได้บัดนี้ เพิ่นน่ะหม้องเพิ่นอยู่จะแม่นดีฮ้าย เอ้ยบรรยากาศทางพี่พี่น้องเอ้ย เขาพ่อเอกเขาแม่น้อยมางามแท้เนาะบัดนี้เนาะ เขียวเต็มทงเลย บรรยากาศดีดีพี่น้อง เขาก็งามพ่อเขา เขียวเต็มทงเลย เด้พี่น้องเพิ่นว่าควายแคะนะ ควายแคะงัวแคะ ไปแคะอีหลีนะไปใกล้ก็บ่ได้เพิ่นว่าบ่าวโทนว่า ไปใกล้บ่ได้ แล่นเลย <laughs> เอ้ยเพิ่นมีความสุขแล้วพี่น้อง เพิ่นบันได้มาอยู่หม้องอยู่บ่อนซุ่มหม้องซุ่มหม้องเย็น สร้างคือเปิดเพลงแรงแท้น้อเนาะ บ่เปิดเพลงอีหล่าเนาะสร้างเนาะ บอกสร้างเปิดเพลงอีหล่าในเปียง เฮ้ย ไอ้ติ่งสวยๆเนี่ยก็สิกลับบ้านแล้วพี่น้อง เดินทางกลับแล้ว กลับโกสุมสารคามสารคามโกสุมแล้วพี่น้อง มีความสุขแล้ววาสนาพี่น้องเราได้มาอยู่หม่อง ซุ่มหม่องเย็นแล้ว อยู่นำอีหลาแล้วผู้มีบุญแล้ว ได้มาอยู่นำกันแล้ว มีความสุขแล้ว นอนยำเขียวเอียงจั่วจั่วอยู่ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง